สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่า วันนี้จะมา บอกที่มาของคลิปเสียงที่ผมทำอยู่ว่าอุปกรณ์ของผมมีอะไรบ้าง ที่แน่ๆก็มีเอฟเฟกต์ผมต่อเอฟเฟกต์ ตัวนี้ Korg Toneworks เอ เอ็กซ์ สิบ จี ตัวนี้ก็ลูกศิษย์ให้มาตอนน้ำท่วมก็มานั่งซ่อมเอา ก็ ต่อเข้ากับ guitar Les Paul output ก็นู่นเลยเข้า หลังคอมก็ตรงรูไมค์ ก็คอมผมจะใช้ อ่า sound card รุ่นกระจอกสุดเลย เอส วี Lite ซึ่งจะเช็คดูตรงนี้ ผมก็จะเช็คดูอย่างเงี้ยก็จะเห็น เอส วี Lite โปรแกรมที่ผมใช้อัด ภาพผมใช้โปรแกรม debug Video อ่าตัวนี้ใช้งานง่ายโหลดฟรี ง่ายมันจะได้ทั้งคลิปภาพและคลิปเสียงพร้อมกัน ส่วนตัวเปิด backing track หรือว่าเพลงที่ผมจะอัดทำคลิปเนี่ย มันก็จะใช้ SoundForge ก็ SoundForge ก็แล้วแต่ถนัดมันจะใช้เวอร์ชันไหนก็ว่ากันไป ผมใช้เวอร์ชันหก ง่ายดีสะดวกเวอร์ชันอื่นเวอร์ชันไหนก็ใช้ได้ นะครับ สเปคคอมก็สเปคธรรมดาอย่างกากก็ ไม่อยากเปิดเผยดีกว่า เพราะว่าเขินมาก <laughs> แล้วก็ ลำโพงมอนิเตอร์ก็ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ก็พอฟังได้ ซึ่งหลายคน ฝากข้อความมาถามเกี่ยวกับการ ผมทำคลิปมาอยากให้ผมเปิดเผย อยากให้บอกที่มาที่ไป ซึ่งบางครั้งผมก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยเท่าไหร่ เพราะว่า มันก็เขินเหมือนกัน อายเหมือนกัน กับอุปกรณ์บางอย่างที่บอกว่ากากไหมมันก็กาก แต่ก็ทำช่วยเหลือเพื่อนๆ เป็นที่พึ่งของชุมชนนักดนตรี หลายๆคนก็เลยต้อง ทำ แล้วหลายคนก็ถามว่า เอ๊ะทำไมสิงห์เฒ่าไม่พูดเลย เพราะว่าอุปกรณ์มันมีอยู่แค่นี้ sub mix อะไรก็ไม่มี ก็มีใครบริจาคมา ใครอยากบริจาคก็บริจาคมา ไม่เมยใครมีอะไรเหลือเฟือเหลือใช้ อยากช่วยสิงห์เฒ่า อยากให้สิงห์เฒ่าพูดอะไรก็ว่ากันไปบริจาคกันมา นี่ผมทำเฉพาะเท่าที่มีก็ทำได้ ช่วยเหลือกันไป อ่า บางครั้งก็เลยไม่อยากจะบอก เอฟเฟกต์ก็เอฟเฟกต์เน่าๆอะไร คือบางอย่างอุปกรณ์มันไม่ได้พร้อม แต่ว่า ผมพร้อมที่จะทำให้ช่วยเหลือเพื่อนๆนักดนตรีจะได้รู้ว่าบางเพลงเส้นผมบางภูเขามันเป็นยังไงบางครั้งมัน สโลว์มันคิดไม่ได้จริงๆ ผมก็เลยต้องมาเปิดเผยเฉลยมาให้เป็นยังไง หลักการใช้ผมทำคลิปพอผมมี backing track มา เพลงว่าเป็นเพลงที่เราจะเล่น ผมก็ใช้อย่างเงี้ย debug เป็นตัวอัด ก็กดอัดไปก่อน ส่วนเออได้บอกเอฟเฟกต์ก่อนเอฟเฟกต์มันก็ตั้งเอา ชอบแบบไหน ชอบหางเสียง delay แบบไหน อันนี้เราต้องขึ้นอยู่กับเราเราจะปรับยังไง เราชอบยังไง อ่าหางเสียงตามมากน้อยแค่ไหนก็ feedback ก็ปรับเอาก็ ปรับตาม multi multi จะจะปรับซับซ้อนหน่อย อย่าพูดถึงว่าปรับง่ายมาก ก็ ลองดูง่ายๆ แต่ไม่รู้อาจจะยากไปหรือเปล่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเล่น multi แต่ผมก็ถนัดนะว่าใช้งานง่าย ปรับง่าย ถ้าเรารู้ trick หน่อยเดียวก็เข้าใจครับ อ่าลองดูเพราะผมจะใช้อัดผมก็กด record ไปผมทำ อ่าจากนั้นผมก็เปิด backing track แค่นั้นเองถึง backing track E minor แล้วเล่นไป โอเค ประมาณนี้จากนั้นเราก็มาเช็ค โปรแกรมนี้ก็เช็คง่าย เพื่อเพื่อนถนัดโปรแกรมไหนที่ใช้เป็นตัวอัด record อ่า ตัวนี้ผมก็จะเปิดแล้วก็มาเช็คดูว่าเป็นไง ซาวเข้าไหม อ่า มาเป็นไง อ่า เสียงก็จะมาเป็นประมาณนี้ ความหนักเบาของ sound ของเสียงเราก็ขึ้นเราจะปรับ ถ้า guitar มันดังมากกว่า backing track เราก็ลด master volume ลงแค่นั้น ก็ประมาณนี้ ส่วนการตัดต่อใครชอบความสวยงามก็ใช้โปรแกรมไปตัดต่อในโปรแกรม Sony Vegas ง่ายสะดวก ของผมไม่ค่อย เน้นพิถีพิถันความสวยงามพอ ตัดทีละท่อนทีละท่อนที่ผมทำโซโล่เสร็จก็มันก็จะใช้เชื่อมเอาแต่ละไฟล์มารวมกัน เป็นช็อตๆรวมกัน ซึ่งอาจจะว่ามันไม่สวยงาม แต่มันสะดวกสำหรับ นักดนตรีหรือคนที่ว่าแกะเพลงตั้งแต่หัวเพลง intro ไปจนถึง outro จนจบเพลง อ่า จบ เกี่ยวกับการ สาธิตอุปกรณ์ที่ผมทำคลิปว่าที่มาทำแบบไหนยังไงใช้โปรแกรมอะไร ซึ่งก็บอกได้เลยว่าพื้นๆ ง่ายๆ ไปหาดาวน์โหลด ในทางอินเทอร์เน็ตได้เลย แล้วก็ ไม่น่ามีอะไรที่ซับซ้อนยากจนเกินไป นี่กาแฟผม ก็รอบริจาค <laughs> ลูกศิษย์คนไหนอยากบริจาคก็ส่งมา อ่า อยากแก้ไอผมเจ็บคอบ่อย อุปกรณ์บ้าๆบอๆก็อยู่เต็ม ไปหมดปิ๊กไป ขอเข้ามาทั้งนั้น อ่า โอเคนะครับ จบ ทริคดีๆจากสิงห์เฒ่า โอเคครับ